สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแซบนัวกับครัวบ้าน Tik เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ Tik จะพาทุกคนมาทำเมนูซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวกินด้วยกันค่ะ ไปรับชมวิธีทำพร้อมกันกับ Tik ได้เลยค่ะ Hello everyone, today I would like to present how to cook pork ribs with barbecue sauce. Let's cooking together. อันดับแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบต่างๆกันก่อนค่ะ วัตถุดิบหลักที่ใช้ในวันนี้ก็คือซี่โครงกระดูกหมู Tik จะนำมาหั่นให้ได้ตามขนาดแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาดด้วยเกลือและน้ำสะอาดอีกสัก 2-3 รอบ แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำให้แห้งดีเลยค่ะ ก่อนนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไป วัตถุดิบอย่างอื่นอีกที่จะใช้ในเมนูนี้ก็จะมีกระเทียม พริกไทยดำ และอบเชยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเกลือ น้ำตาลทราย ซอสบาร์บีคิว แล้วก็จะมีผักพวกแครอทแล้วก็บรอกโคลีเตรียมหั่นไว้สำหรับต้มกินคู่กันแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาต้มผักกันค่ะ Tik จะใส่เกลือและน้ำมันพืชเล็กน้อย เพื่อทำให้ผักมีสีสันสดใหม่ดูน่ากิน ต้มสัก2นาทีก็ตักผักขึ้นไว้ก่อนค่ะ ลำดับต่อมาเราก็จะมาเรียงกระดูกซี่โครงหมูใส่ลงไปในกระทะแบบนี้ค่ะ ตามด้วยกระเทียม พริกไทยดำ และอบเชย ปรุงรสชาติด้วยเกลือ น้ำตาลทราย และซอสบาร์บีคิว หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าให้ท่วมกระดูกหมูค่ะ รอให้น้ำเดือด แล้วจึงจะมาคนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีแล้วก็ปิดฝากระทะไว้สักครู่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็พลิกกลับหมูให้สุกทั่วถึงกันทั้งสองด้าน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณ1ชั่วโมง ก็จะได้หมูหน้าตาประมาณนี้ค่ะ มาถึงขั้นตอนการจัดจานค่ะ ก็นำผักต้มของเรามาเรียงไว้บนจานให้สวยงาม ตามด้วยกระดูกซี่โครงหมู เปื่อยๆนุ่มๆ แล้วก็ราดด้วยซอสบาร์บีคิวให้ฉ่ำๆ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวที่ทำได้ด้วยกระทะโดยไม่ต้องง้อเตาอบเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ลองไปทำทานกันดูได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.